กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับสกู๊ปตัวตึงนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา แจกตัวเกมนะโอ้ตัวเกมตัวเกมไอ้เหี้ย นะ วันนี้ผมก็จะมาแจกตัวเกมนะครับ ก็เข้าไปเลยนะ นี่นะ กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลย ตัวเกมนะ
ปลาดอนบินหรือว่าแม่น
วะ เด้งเด้งเด้งเชื่อผม ไม่เด้งว่ะเอาเรื่อง ยังไม่ได้รีวิวตัวเกมเลย นี่นะ ตัวเกม ตัวไหนวะ ตัวนี้ครับก็จะเป็น เออจะเป็นไม่ใช่เอเลี่ยนนะเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เอเลี่ยน เอเลี่ยน จะเป็นเสื้อแก๊งนะครับ นะครับ เสื้อแก๊งขาว
Why did I take this route?
เอาเลย ได้ครับได้ละ สำหรับตัวเกมนี้ก็จะเป็นตัวเกมนะ ตัวนี้ เดี๋ยว วันว่างๆผมก็จะสอนลงนะตัวเกมนี้นะ
This is the police. Move!
โอ้โหเหี้ย จะเล่นกูอย่างเดียวเลย ไปละ
Oh shit!
นี่ก็จะเป็นตัวเกมแบบ แบบนะ แบบว่า FiveM นะครับ FiveM FiveM นะ ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย